ตึงๆอ่ะ
ไอ้เม้งไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่เมื่อก่อนที่เราไปเข้าในกลุ่มดิสอ่ะ
ต้องผมพีกับไอ้มูนวะพี่
เออค่อย
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองถามมันไอ้เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ป่าวะ ขอขอดูในอยดินะ
ๆจำไม่ได้อะเดี๋ยวถามอะไรไอ้อเล็กก่อน
ไม่ใช่วะ เนี่ยไอ้เม้งนะพี่
เดี๋ยวถามมาดิไอ้เหี้ยชื่อเมื่อก่อนกูตั้งชื่ออะไรกูก็จำไม่ได้ ซอยแบดมั้ง
พี่ตั้งว่าโน โนว่ากับซอยแวะ
เออ ไอ้เหี้ยตำนานจัดเลย เอาแล้วใครตั้งชื่อกูเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยราเชลมึงดู ยังปั้นเลย เหี้ยตองปามี่ไอ้สัตว์ ฮัลโหลอเล็กอเล็กอเล็ก ไออเล็กอเล็กอเล็ก
How did I end up here?
ใครเปิดเหี้ยอะไรใครเปิดเหี้ยอะไรเนี่ยไออเล็กเอ้ยอยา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 ไออเล็กอเล็ก ชื่อชื่อเก่าคุณชื่ออะไรอะหรือว่าใช้ชื่อนี้ ไอ้ที่นี่เบากู ฮัลโหลไออเล็ก ไอ้เหี้ยไม่ตอบ
ว่าไงครับพี่
Ooh,
คุณคุณใช้ชื่ออะไรอะชื่อเมื่อก่อนอะ
some armor.
ไข่วานพี่
อ๋อไข่หวานเหรอ
ใช่พี่
ไข่หวานเอ้ย
เอ้ย ผมจำไม่ได้แล้วว่ะ
ไอ้ยินปั่นละพี่ พี่ตอง
แสดงว่าเราเคยเล่นด้วยกันดิ
เอ้ยไข่
คนไหนไอ้มาร์ค ไข่หวาน เอ้ยแต่ชื่อคุณคุณนะไอ้เหี้ย
I know how to work a camera.
เอ้ยไอ้มาร์ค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 มึงทำเป็นสแกนไอ้อเล็กทำซื้อใจแล้วแล้วมึงบอกมันเป็นโอเคป่ะ
ได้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 
เออปั่นมันดิ แต่มันเป็นอยู่แล้วใช่ป่ะล่ะ นั่นแหละ มึงคอยหักมุมไป ไอ้ใครเนี่ย ไอ้เหี้ย ไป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  นี่นี่ไอ้มาร์คไอ้มาร์คเครื่องสแกนอยู่นี่
ผมขอเก็บเครื่องสแกนได้ปะ
I'm taking the camera.
บอกว่าขอสแกนอเล็ก
ผมขอสแกนอาเล็กนะ
มึง มึงมึงมึงคุยกับมันเดียวบอกว่าเดี๋ยวซื้อใจ
เดี๋ยวผมอันนี้
Ooh, an upgrade.
เอ้ย <laughs> ก็ต้องมีดิไอ้เหี้ย อะไรนะเอ้ยเอาไอ้เหี้ยใครเด็กเลือดเนี่ยเร็วๆสแกนสแกนสแกน
ผมขอเกิดที่สแกนนะพอพอดีว่าผมเป็นคนไงผมมั่นใจไง
มามามา โอเคโอเคสแกนใครอ่ะ มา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 
ผมสแกนอเล็กอะ
มารวมเครื่องสแกนดิฮัลโหล
I've got a flashbang trap.
มึงทำอะไรกันมาตรงนี้ดิ
ฉางอินโนเฟสอะไรมึงไอ้สัตว์
<laughs> อินเวสเต็ด
มึงมือหน่อย ชาย
Shouldn't trust this one.
เอาเอาเร็วเร็ว
มึงมือหรือเปล่า
เร็วเร็วเร็วเตรียมเตรียมบอกมันเป็นกูจะได้ยิงไอ้เหี้ยเล็ก
I've got the inspection kit.
เป็นปะ
เป็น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 
Threat neutralized.
เอาไอ้เหี้ย
เชียร์มาไหนช่วยกูหน่อยเดี๋ยวน้อง
เอาไอ้เหี้ยมึงยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เฮลิซ่ามึงมั่วแล้วโอ้โหแผนพังไอ้สัตว์เพราะมึงเนี่ยไอ้ไอ้เฮลิซ่าเนี่ยไอ้เฮลิซ่าเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยหลับกลางอากาศเด็กควายเฮ้ยมาบดอเล็กมาบดอเล็กไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้อเล็กเป็น
ได้
มาไปไปเฮ้ยใจเย็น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 จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเคโอเคผมเป็นคนนะผมเป็นคนเพราะว่าเพิ่งโหวตไอ้ลีซ่ากับอเล็กไป
กูเป็นเองแหละ
เฮ้ยผมว่าไอ้แก่เป็นว่ะ
กูเป็นเองแหละเออเออเออมึงจะเชื่อกูป่าวะโอ้เรียบร้อยครับไอ้มาร์คไอ้เหี้ยมาร์คเออเยโฮเยโฮราชโปเดสัตว์เอาละครับศึกสายเลือดพี่น้องเอาไอ้เหี้ยมึงไม่แสบตาเหรอไอ้สัตว์
หัวเนาะ
เยโฮเยโฮมาดิกูเยโฮอ่ะอย่าพลาดนะไอ้มาร์คไอ้มาร์คอย่าพลาดนะ นัดเดียวนะไอ้มาร์ค นัดเดียวนะไอ้มาร์ค
เฮ้ย ทำไงอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ทำไงวะพี่
perk ไงน้อง